อยากหน้าใสไร้ฝ้ากระริ้วรอยลดเลือน ผิวหน้าผ่อง bright ต้องนี้เลยค่ะ สปาหน้าทองคำนะคะ บอกเลยว่าหลังจากที่เราสปาหน้าทองคำกันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งเลยค่ะ ผิวของเราเนี่ยจะผ่องจะใสระยิบระยับสองเลยนะคะ ทองเนี่ยมันช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย แล้วก็ 3 เลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้าค่ะ 4 เลยช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนบนผิวหน้า และการนวดสปาหน้าทองคำแบบนี้ เราก็ใช้คอลลาเจนในการนวดด้วยใช่ไหมคะคุณนี
ใช่ค่ะ
โอ้โห บอกเลยว่าผิวมันเด้ง ผิวมันฟู ผิวมัน firm ค่ะ แล้วก็ที่สาวๆ love และรักมากๆเลยนะคะ ก็คือช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะเน้นบริเวณที่ใต้โหนกแก้มเนาะ มาร์คทองอย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที และหลังจากนั้นเราก็จะนวดนะคะ ขั้นตอนในการนวดของเรานะคะ เห็นไหมคะ แผ่นทองเนี่ยจะซึมเข้าไปลงสู่ผิวหน้าเลย ใครอยากหน้าสวย หน้าเด็ก ผิวหน้าอ่อนเยาว์ผิวหน้าแข็งแรงพลาดไม่ได้นะคะ กับคลาสสปาหน้าทองคำค่ะ วันนี้ท่านไหนอยากที่จะต่อยอดเพิ่มรายรับจากธุรกิจร้านนวดที่ทำอยู่นะคะ สปาหน้าทองคำเป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงที่ต้องการสวยแบบธรรมชาตินะคะ บอกเลยว่าหน้าสวยหน้าเด็กผิวอ่อนเยาว์ได้จริง แล้วก็คือผิวแข็งแรงได้เลย และตอนนี้นะคะธัญนีเปิดสอนแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่นวดยกกระชับปรับรูปหน้าอย่างเดียว สปาหน้าทองคำเราก็เปิดสอน และเราก็สอนหลักสูตรของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ซึ่งเรียนจบครบ 7 หลักสูตร สามารถประกอบอาชีพนวดสปาความงามได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย เรียนครั้งเดียว สร้างรายรับได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็สร้างรายรับได้ เพราะมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อยากสวยและอยากหล่อคอร์สนวดศีรษะก็มี คอร์สนวดยกกระชับปรับรูปหน้าก็มี คอร์สสปาหน้าทองคำก็
มี
มีคอร์สสปามือก็มี
ค่ะ
คอร์สสปาเท้าก็มี คอร์สแว็กขนก็มีแต่ถ้าไม่อยากแว็กขนล่ะคะ
มีค่ะ
แว็กหน้ายกกระชับก็มี แล้วก็คอร์สนวดสลายไขมันที่ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแขนพุงใหญ่ขาใหญ่นะคะ ก็สามารถนวดสลายไขมันได้ วันนี้เรามีให้คุณเลือกทั้งหมดนะคะ ทุกหลักสูตรตั้งแต่สวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เรียนจบครบทุกหลักสูตรตามกฎหมาย คุณก็สามารถได้ใบประกอบอาชีพแบบถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ที่นี่นะคะ ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถเรียนได้ เพราะเราสอนกันแบบประกบตัวจับมือกันทำสอนเป็นแบบ private class นะคะ ในห้องปฏิบัติจะมีเพียงแค่ 6 ท่านเท่านั้น อยากทำธุรกิจความงาม แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นทำอย่างไง เอาไปต่อยอดกับร้านที่ทำอยู่ อยากสร้างรายรับมากขึ้น ต้องมาเรียนที่ธัญนี สวยครบจบ สร้างรายรับได้จริงหลังจากเรียนจบแล้วต้องเรียนที่ธัญนีเท่านั้นพิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ